สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆชาว YouTube ครับผมมอร์แกน แชนแนล วันนี้ จะชวนเพื่อนๆมาเดินห้าง เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยกันครับผม ชมบริเวณด้านนอกก่อนเข้าห้างก่อนเล็กน้อยครับผม ประตูทางเข้าภายในห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทาง บี ที เอส นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วกับช่อง มอร์แกน แชนแนล วันนี้ชวนเพื่อนๆมาเดินเล่นห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับมารีวิว ของขายของกิน ก็สถานที่สวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับช่อง มอร์แกน แชนแนล ยินดีต้อนรับ ทุกท่านพาไปชมไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ศูนย์อาหารนะครับเนี่ย โซนนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ นานแล้วผมไม่ได้มาเดินเนี่ยเกือบจะปีแล้วมั้ง บูธสลัดนะครับผักสลัดต่างๆ พุทราจีนน่าทานมากเลยครับสดๆ ผลไม้ไทยๆนะครับหลากหลายเลยครับที่ชอบคือลูกพลับนะครับเริ่มออกแล้วลูกพลับเดี๋ยวได้กินกัน ส้มโอสวยมากเลยครับ
แตงกวาญี่ปุ่นครับ และนี่คือสุกินี่นะครับ ของโปรดผมเลยครับ มันหวานญี่ปุ่นครับ ต่างจากมันเทศญี่ปุ่นบ้านเราเลยครับ
ปรากฏว่าเดินไม่หลง ไม่เหมือนไอคอนสยาม ไอคอนสยามผมจะหลงนะเดิน เซ็นทรัลเวิลด์ผมคุ้นเคยเพราะเดินบ่อย มันก็เลยรู้จังหวะว่าช่องประตูไหนออกมันมันจะหลายชั้นก็ ใหญ่ก็มันก็ไม่หลง วันนี้มีโอกาสรีวิวให้เพื่อนได้ชมกันครับ นี่คือลานด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับถนนราชประสงค์ วันนี้มอร์แกน แชนแนลมารีวิวให้เพื่อนได้รับชมกันครับ พระตรีมูรตินะครับ ศาลพระพิฆเนศนะครับ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผู้คนมากราบไหว้ ขอพรกันเยอะแยะเลยครับ ขอโชคลาภขอความสำเร็จ หน้าที่การงานนะครับด้านสติปัญญา ครับสำหรับใครที่จะมา ขอพรนะครับนี่คือพรที่จะขอครับ ครับพระพิฆเนศก็จะขอพรในด้านความสำเร็จสุขภาพการงานนะครับ พระตรีมูรติก็ความรักการเงินนะโชคลาภนะครับ ครับคลิปของผมวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้อ่า กล้วยทอดอ่ามะขามนะครับไส้มะขาม มาหนึ่งกระปุกนะครับซื้อจากในห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ของโปรดนะครับก็เลยกัดฟันซื้อนะครับสองร้อยกว่าบาท ครับคลิปของผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาเดินเล่นแถวห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับตอนนี้เวลาก็ประมาณ เกือบจะทุ่มหนึ่งนะครับ บรรยากาศสวยๆของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ วันนี้ผมมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับโอ้สวยงามมากนะครับ ถนนราชประสงค์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าเจอกันที่ไหน รอติดตามตอนต่อไปครับ บ๊ายบายครับ